อันนี้คือดอกอิหยังครับไอ้
อันนี้คือดอกเพชรตะสือครับนี่
ดอกเพชรตะสือเนาะ
ดอกเข็มบ้านเฮา
อืม
มันจะมีอยู่หกเจ็ดสี
มีหลายสีเนาะ
มีหลายสีครับ
งามงามครับ
เวลามาคัดขายเฮาสิจั่งซี้ล่ะครับ ทำความสะอาดเอาใบเหลียงออก
อืมนี่คือขั้นตอน
ขั้นตอน แล้วเราก็สิใส่ ถาดอีกแบบหนึ่ง เขาก็สิสั่งจักถาดจักถาดไป
ครับ อืม อันนี้คือกำลังปลูกเนาะ
อันนี้ก็ต้องปลูกครับนี่ อันนี้แยกออกนะคือแยกออกอย่างมันต้นใหญ่เกิน
อืม
ที่กับเพชรถาดจังซี่ล่ะแยกออกอย่างมันใหญ่เกิน
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องเข้ามาชมนะครับ บรรยากาศ การเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ของแรงงานไทย ในญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พา มาเบิ่งนะครับ เฮาดอกไม้อีกแล้วครับ พี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาชมบรรยากาศสวยๆงามๆครับมื้อนี้ครับ คุณนะพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ เป็นไดเนาะครับเนาะ
ครับใส่ปุ๋ยดอกไม้ครับ
บรรยากาศ โอ้พี่น้อง เฮ็ดอันไหนเนาะครับเนี่ย
อะไรครับ
เฮ็ดอันอันไหนนะครับ
อ๋อใส่ปุ๋ยดอกอินปลาครับ
ปุ๋ยดอกไม้ครับ
ดอกไม้
ใส่ปุ๋ยดอกไม้
ครับ
อันนี้คือดอกอหยังครับ
ดอกอินปลาครับ
ดอกอิงปลา
ครับ ปลาเกษตรปลาญี่ปุ่นก็เอิ่น
โอ้ครับผม ให้ปุ๋ยมันตี
ใส่ปุ๋ยมันใส่รอบสอง
อืม ครั้งนี้เนี่ยเป็นดอกอหยังนี่สีแดงๆคือกันเลย
คือกันมันมีหลายสี มีห้าหกสี
ใช่ไหมใส่เบิ้งปุ๋ยเบิ้งปุ๋ยปุ๋ยยังไงโอ้นี่ตี
อืม นี่แหละปุ๋ย ปุ๋ยมีสองแบบ
เขาก็
อีกมื้อนึงมันจะเป็นเม็ดกลม
เขาก็เอาหยอดลงใส่ในนี่เลย
หยอดลงใส่ในนี้เลย
อืมใส่
อั่น พุดน้อยนี่ พุดน้อยนี่ก็ใส่ นี่คือพุดน้อย พุดน้อยนี่ใส่สองเม็ด
นี่ตี
ใส่สองใน
โอ้ใส่สองเม็ด
อืม ถ้าพุด
ต่อกระถาง
อืม ถ้าพุดใหญ่จั่งซั้นใส่สาม
ทั้งพุ่นก็มีทั้งพุ่นบ่ทันเป็นดอกอืมโอ้หลายหลายอย่างครับโอเคเนาะ
หนุ่มโคราชหนุ่มโคราชอันนี้หนุ่มเชียงรายอันนี้หนองบัวลำพูครับ หนองบัวลำพูครับ
อันนี้หนองบัวลำพู
ครับนี่สองคนนี่อยู่โคราชครับบ้านเดียวกันครับ
อันนี้โอ้บ้านเดียวกัน อันนี้
ครับครับโคราชอำเภอบัวใหญ่ครับ
อัน อันนี้คือไอ
ไอ้เพิ่นเบิดนะครับ
อันนั้นไอเบิร์ดเนาะอันนี้อันไอไอขวัญ
ครับครับไอ้ขวัญครับไอ้ขวัญครับ
อ๋ออันนี้ไอเซียมครับ
ไอ้แซมครับหนุ่มหนองบัวลำพู
หนุ่มหนองบัวลำพู
อันนี้น้องเสือน้องน้องเล็กครับ
อันนี้คือน้องเสือ
เสือครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เชียงรายครับ
อยู่เชียงรายโอ้หนุ่มหล่อจากเชียงราย
อยู่ไกลพูน
ทั้งอยู่ทั้งพุ่น
อยู่ไกลกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะอันนั้นคือพี่อะไรครับ
พี่เมฆคูครับเมฆคู
พี่นิกนะครับโอ้มาจากหลายจังหวัดนะครับมาอยู่รวมกัน
หลายจังหวัดมาร่วมกันครับ
ร่วมกันนี่คือบรรยากาศการเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ
ต่างพ่อต่างแม่ล่ะมาอยู่นี่น้ำกันครับ
<laughs> โอ้
มวนครับมวนมา
มวนมวน
ครับ
ขอบคุณมากๆ
มาเฮ็ดงานให้เขาจังซี่แหละครับจังเห็นก็มวนกินเหล้า
<laughs> เฮ็ดแล้วแล้ว
กันแน่ยังแน่
<laughs>
คือจังมวนกับเขาลานไทยรองคาราโอเกะแน่
อ๋อตอนนี้ผมอยู่กับไอ้ขวัญไอ้ขวัญนั่นเคยไปต่างประเทศมาครับบ่ครับเคยไป
อ๋อเคยไปครับเคยไปมา
ไปมาจากประเทศหรอครับผม
เกาหลีเคยไปเกาหลีมาแล้วประเทศนึงแล้วก็มาอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละครับมาอยู่
เคยไปเกาหลีมาแล้วเราก็มาญี่ปุ่น
ครับ ครับ
เอาอันความแตกต่างไปอยู่ปุ่นกับมาพี่มันเป็นไงแน่
ความแตกต่างนี่ก็ถือว่าเกาหลีเขาสิเว้าโผงผางเนาะแต่อยู่นี่เขาสิเป็นแบบการให้เกียรติคนอืมการให้เกียรติลูกน้องการหยังเพิ่นเว้าดีจังซี่นะครับ
อืม ครับผม
ตามที่ผมสัมผัสได้บางส่วนของเขาเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ยอมรับว่าอยู่นี่ก็โอเค
ครับผม
ในการหลายอย่างครับเรื่องความเป็นอยู่เรื่องทิ้งขยะเรื่องทุกอย่างแหละครับ
ครับผมบ้านเมืองเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ
บ้านเมืองแม่นครับ
อืมครับผม
โอเคอยู่ครับ
งานงานงานก็บ่ถือว่าลำบากหน่อยเนาะ
งานบ่ถือว่าลำบากครับหักแล้วก็โอเคครับหักค่าเอาพาดค่าหยังก็เหลืออยู่ซาวจั่งซี้มันก็โอเคจั่งซี้นะครับเราก็
อืมครับ
เรามันก็จั่งเห็นนี่แหละครับก็งานก็ประมาณนี้มันก็บ่ลำบากเราปานใดก็เต็มใจอยู่ครับก็บ่ได้หลายส่ำหม้องอื่นเพิ่นดอก
ครับ
แต่ว่ามันก็คือว่าเนาะคือจั่งเห็นเนี่ยง็อกแงกๆอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
<laughs> ของแซมมาโดดไปครับมาญี่ปุ่นโดดยัง
ห้าปีแล้วครับ
มาอยู่ห้าปีแล้ว
ห้าปี ครับ
โอ
ปี้ที่เข้าปีที่ห้าครับ
มาอยู่ห้าปีแล้ว
ใกล้สิครบห้าปีแล้วครับ ผมมาแท็กสองครับ
มาแท็กสองแล้วต่ออีกสิบปีเนาะโอ้อยู่ยาวพุ่นตอนนี้บ่กลับบ้านง่ายหรอกเนาะ
ครับ พู้นล่ะครับ จักหน่อยจักหน่อย เศรษฐกิจบ่ดีปานใด
อ๋อ ครับ เอามีหยังอั่นฝากถึงพี่น้องบ้านเราบ่ครับผม
เอาเบิ่งไว้เด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากมากำลังมองหางานต่างแดน
ครับผม
ก็เบิ่งเอาเนี่ยครับ ลักษณะงาน
ครับ
ก็เป็นงานสวนดอกไม้นะครับ เนาะก็รายได้ก็โอเคอยู่
ครับ
กันผู้ใดมีพี่น้องพอติดต่อได้หรือว่าบริษัทจัดหางาน หรือว่าบริษัทจัดหางานเนี่ยก็เบิ่งเอาสอบถามเพิ่นเข้าไปคันมีพี่น้องก็ดีครับ เพราะว่า
ผมมาได้อยู่
ติดต่อทางพี่น้องพี่น้องเพิ่นก็สิหาหม้องลงให้หม้องดีๆจั่งซี้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าผู้ใดบ่มีพี่น้องแหน่ก็ต้องวัดดวงเอาล่ะครับ
ครับ <chuckles>
แต่ว่าอยู่นี่ก็สำบายดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็คือว่าเรามาบ่อง
มีหยังอีกบ่
อ่า มีพี่น้องอยู่นำจั่งซี้ก็แฮ่ง แฮ่งดีเนาะครับเนาะ
ครับครับดีครับ
เพื่อที่เราได้รู้เอ่อรู้
หม้องอยู่หม้องเซา
เอ่อเราได้รู้ช่องทางแล้ว
หม้องอยู่หม้องเซาสิได้ถามหม้องอยู่ดีบ่หยังดีบ่
ครับผม
ลางคนมันมาจั่งซี้วัดดวงหลายก็ได้อยู่ตู้คอนตู้น้อยน้อยนะครับ แต่ว่าคันมาพ้อหม้องดีแหน่จั่งหม้องผมนี่มันเป็นอพาร์ต
ครับ
ก็ห้องไผห้องมัน ห้องน้ำรวม
อืม
ห้องครัวรวม ถือว่าโอเคครับ
ครับ หม้องอยู่หม้องเซาดีเนาะ
หม้องอยู่หม้องเซาดีหักค่าเงินเดือนหักค่าอพาร์ตหักค่าฮอกเก็นแล้วก็ถือว่าโอเค
ครับ
ในการที่ว่าต้องส่งบ้าน
อืมครับ
ก็ผู้ใดสนใจก็เบิ่งครับ หรือว่าติดต่อมาทางแอดมินได้นะครับเด้อเพราะว่าแอดมินเพิ่นก็อยู่นี่มาโดนคือกัน
ครับผม <chuckles> ครับ <chuckles> สำหรับมื้อนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆเฮาดอกไม้ทุกคนนะครับ ที่ให้ได้มาถ่ายทำในวันนี้นะครับ มื้อหน้าผมต้นหวายสิพาไปชมไปพบพ้อพี่น้องท่านใดอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ